ใกล้จะ2 ล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Hi sis วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ว่า รู้แค่ว่าจะไปเที่ยวพัทยา แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนปกติอ่ะ จะเป็นคนจัดการนับก็รู้ จะเป็นคนจอง
ใช่
เป็นคนดีลโรงแรม เป็นคนจ่ายเป็นคนทุกอย่าง
ใช่ แต่ครั้งเนี้ย เป็นคุณชานนท์
ยังไงอะชานนท์
เขาเองเซอร์ไพรส์ครับ ยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหนแต่ว่าพัทยา
เซอร์ไพรส์ในโอกาสอะไร
เป็นทริปแรกหลังจากที่คุกเข่าขอแต่งงานไปครับผม
เฮ้ยแก
เซอร์ไพรส์
รู้ปะเนี่ยว่าต้องข้ามเกาะ
ไม่ไปนะ
อยู่ในพัทยาแบบยิ่งใหญ่เลย
ต้องข้ามเกาะ
ชนแล้วนะ ชนแล้วนะ ไม่รู้ใช่ไหมว่าไม่ข้ามเกาะ
ไม่ข้ามไม่ข้ามครับ อยู่พัทยาครับ
เธอหน้าลอกแรก
มา <laughs> แต่แบบยิ่งใหญ่เลยแม่
เออ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสรุปแล้วคุณพีเขาจะปิดเกาะไหนในพัทยา ไปค่ะ รอชม
หลับตาเลย
สลับทำไมฉันลืมอยู่
หลับไปก่อน
หลับตา
หลับไปก่อน
รออับหลับ
หลับตา
เออหลับก่อน
รออับหลับ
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 รออับหลับ คุณเรียนที่ไหนครับเนี่ย
หลับก่อนหลับ
อะไรนะคะ
แต่ค่ะ
โอเค
โอเคละ อ้าว
พี่พอหลับเหรอ
ง่วงแล้วน่ะ
โอเค
เนี่ยบ้านของเรา
ไม่เชื่อ
จริงที่จองไว้เนี่ยทั้งหลังเนี่ยของเรา
ไม่จริง ไม่เชื่อ
จริง ๆ ครับ
ไม่
ใช่ครับ
อืม
บ้านของเราทั้งหลังนี่เป็นของเราครับ
แล้วมีพี่รปภ
ไปดูกัน
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
5 ห้องนอน 4 ห้องผู้ติดตามก็เป็น 9 ห้องนอน
เธอไปนอนห้องคนติดตาม
ครับ
ค่ะ
จองไว้ให้แม่เลย
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ อ๋อแล้วเขา
ประตูไฟฟ้ามีพี่รปภ 24 ชั่วโมง เซอร์ไพรส์ไหม
แล้วถ้าเราเช่าทั้งหลังอย่างนี้มันเท่าไหร่คืนเท่าไหร่อะคะ
คืนละ 300,000
เธอทำเหรอ
เราอยู่กันครึ่งคืน
โอเค
อ๋อครึ่งคืนจ่ายแค่ 150,000
<laughs> ครึ่งคืน
โอเค
เรานอนถึงเที่ยงคืนแล้วก็กลับบ้าน
ฉันง่วงนะ
แล้ว
โอเค ได้เลย
แล้วเดี๋ยวแบ็คพิงค์มาเล่นทั้งวงด้วยใช่ไหมคืนนี้
ตลก บ้านนี้เอ๊ะเพิร์ดคุณมีใครเคยมาอยู่ไหมคะ
อ๋อ ท่านที่เคยพักจะเป็นน้องแบมแบมแล้วก็คริสเบลค่ะ
อ๋อคริสบราวน์
แล้วก็แขก VIP ทั้งหมดค่ะ
ครับ
เช่นนาบมาพี่เขาก็ไม่กล้าพูดไง
ไม่ตอนถ้ามึงมามึงไม่น่าตื่นเต้นแบบนี้หรอก หน้าหนูตื่นเต้นมาก หน้าหนูคือแบบ
ไม่คือห้องอยู่ชั้นไหนอะคะ
แต่คนที่ตื่นเต้นกว่าคือนุ่นค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าแบบว่าห้องที่คริสเบลนอนกับน้องแบมนอนนะห้องไหนค่ะ
นู่นวิ่งกันอยู่นู่น
โอเคได้ค่ะ
โอเค
อีกเซอร์ไพรส์หนึ่งของเรา
ห้องใหญ่สุด ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเธอ
เท่าไหร่นะ
30,000
ตัวนี้นะ
ตัวเท่าฉันเนี่ยเธอดูดิ ไม่ได้ทำไม่ได้เล่นๆนะคะ ตัวเท่าฉันนะคะ อุ๊ยอันนี้มี6ชั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราจะแบ่งเป็นตามนี้เลยอะค่ะ ชั้นแรกจะเป็นแองโกลาค่ะ บอตสวานาค่ะ คองโก ทาซาเนีย
แล้วหนูมีแค่พวกเรา อยู่เหรอคะ
South Africa
มีแค่ของเรา
ไม่มีไม่มีใช่ เพราะอันนี้เป็น privacy
เราจองไว้แค่ของเราหมดเลย
อุ้ยเหมือนบ้านในฝันเลยอะแบบฝันไว้ก่อนแต่ว่าตอนเนี้ย
ใช่ จุดเด่นของ Legacy อะค่ะ คือความ privacy แล้วก็ค่อนข้างครบวงจรค่ะ อันนี้
พี่แพทก็คืออยู่คนเดียวชั้นเดียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น Grand Master
อุ้ย
คนละชั้นไปเลยเหรอ
เป็นห้อง Grand Master Bedroom
นี่คือห้องพีกับแพท เซอร์ไพรส์ให้แม่จ๋า ตัวใหญ่ไปเลย
นี่ทะเลทรายแก ฉันนึกว่าอยู่แบบ
อุ้ย
เฮ้ย
มันนอนอาบแดด
มันไม่ใช่เล่นๆละ เรื่องใหญ่ละ
คุ้มแล้วนะเนี่ย
มีสนามตีกอล์ฟด้วย
แล้วก็จะมีไดร์กอล์ฟข้างๆ
มีไดฟ์กอล์ฟด้วย
ใช่
โอ้โห พี่นับ เขามีให้พัตต์กอล์ฟด้วย 5 หลุมครับ ไดฟ์กอล์ฟ
นี่
แม่ห้องอาหารเรา ห้องทานข้าวเรา
ไม่แล้วตอนเช้าเราไปกินข้าวที่ไหน
ที่นี่ครับ
อ๋อมีครัวส่วนตัวเหรอ
แล้วมีออนเซ็นด้วยครับ ชั้นเนี้ย
เธอดูดิ
แล้วก็ซาวน่า
เฮ้ยอันนี้บ้านในฝันเลยนะคุณพี
เอาไหม
แล้วดูทีวีดิ
โอ้โห เบอร์เริ่ม เอาไหมแม่เราทำบ้านแบบนี้ไหมล่ะ
แล้วนี่ก็ห้องนั่งเล่น คุณ มันเกินไป เอาดีๆ
คุ้มนะคืนละ300,000นี่คุ้มแล้วนะ
โอ้ยยุ่ง
แม่ แม่ แม่ทำอะไร
แล้วเราอยู่กี่คืน
2 คืนค่ะ
600,000นะ เอาดีๆ จริงเหรอ
2 คืนค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันโทรตามพี่น้องฉันมาได้ไหม
เรียกมาเลย มี 9 ห้องนอน
เออ
ที่นี่9 ห้องนอน เรียกมาเลย
เหรอ
เรียกมาให้หมด
ใช่ใช่คุณแพทไปดูออนเซ็น steam ซาวน่า
ครับ ชั้น1มีออนเซ็นด้วย แล้วมี steam ซาวน่าด้วย
ใช่ค่ะ จะเป็น The Legacy Wellness Club ค่ะ จะมีเป็นออนเซ็น
ออนเซ็นแม่สามบ่อ
ส่วน
น้ำแร่จากเทือกเขาเอลป์จากเทือกเขาเอเวอเรสต์ใช่ไหม
เป็นน้ำอุณหภูมิ ทั้งมีเย็นแล้วก็อุณหภูมิปกติค่ะ
ครับ
แต่ละท่านที่เข้าพักอะค่ะ จะอยู่ชั้น 5 แล้วก็ชั้น 2 เป็นส่วนมาก
ครับ
หมายถึงข้างบนก็มีเหรอ หรือ
มีสระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool ค่ะ
Infinity Pool อีก
อ๋อแต่ถ้าออนเซ็นคืออันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
พี่เน่
ฟิตเนสเลยอ่ะ
เฮ้ย
แม่
อันนี้เหมือนหมู่บ้านเลยอะ
เหมือนแล้วก็ทั้งหลังเลยอ่ะ เป็นบ้านเราเลยอ่ะ
เหมือนว่าเราอะประหนึ่งว่าเป็น
งั้นเราซื้อที่นี่นะ
คืนก็300,000แล้ว
ซื้อแล้วมาอยู่ที่นี่
เฮ้ยแต่หรูหราเลยอะคุ้มนะ
คุ้ม
แต่ถ้าสมมติว่าเราลองคิดว่าเราแบบมากันเยอะๆดิ
ครับ
แบบหลายครอบครัวอย่างเงี้ย
ทางครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวโทรตามมาให้หมดเลยแม่ ครอบครัวแม่ครอบครัวเรา
แล้วเราหารสมมติถ้าคนอื่นจะมาไงเราก็หารกัน
อืม
ก็ได้
อันนี้คือชั้น2
ใช่ชั้นสองจะเป็นห้อง playground แล้วก็จะมีสองห้องนอน
พี่
master ด้านนู้น
ครับอ๋อเด็กๆก็อยู่ชั้นนี้ได้เลยนะ
ใช่ก็อยู่ชั้นนี้ได้เลย ตรงนี้เปิด 24 ชั่วโมงมาเล่นตอนไหนก็ได้ สวรรค์ของเด็ก
ถอดรองเท้าใช่ไหมครับ
ก็คือ ไม่สนแม่กันแล้วดิ
ไม่มีห้องนอนตรงนี้ นอนนี่เลยห้องนอนข้างห้องเกมนี้เลย PlayStation 5 แล้วก็ ขับรถ โห สุด โอ้ยเลยนะเหมือนอยู่ฮาร์เบอร์แลนด์ไหม เด็กๆตัดสินใจกันแล้วว่า
จะนอนชั้นนี้แล้วทิ้งเรา
นอนชั้นนี้
เด็กๆจะนอนกันอยู่ห้องนี้กับพี่ชาย
จริงปะเนี่ย
ใช่
ค่ะ อันนี้จะมีสองห้องนอน
มี2ห้องโอ้โห
อีกห้องฝั่งหนึ่งจะมีระเบียง 8 ฟุตซ้าย 8 ฟุต
โอ้โห
8
จริงๆอ่ะนอนห้องนี้กันหมดเลยนะพี่ชาย
<laughs>
เลน่า
เลน่า โอ้โหแล้วดูทีวีจอเบอร์เริ่มทุกห้องเลยอ่ะ
เดี๋ยวปิกนิกข้างนอก
มีระเบียงด้วยมีปิกนิกข้างนอกได้อีก
ใช่ มี prop ให้
ถ่ายรูป
ล่าสุดแหยมบอกว่ามันใหญ่เกินอ่ะ
มันใหญ่มากห้องน้ำอุ้ยอยากได้ห้องน้ำแบบนี้ที่บ้านอ่ะ
ส่วน
ห้องน้ำในฝันเลยอ่ะ
นี่มันอะไรกัน
มีอ่างให้เด็กๆอีก อ่างจากุซี่อีก
แล้วอันนี้คืออะไรให้นั่ง
ผู้ปกครองนั่งดู ให้ผู้ปกครองนั่งดูเด็กแช่น้ำ
ใช่
แต่ว่าทุกๆฟอร์ค่ะเราจะมีแบบว่าเหมือน
อันนี้แขวนเสื้อ
ใช่
terrace ออกไปอ่ะให้ลูกค้าแบบว่า relax บางคนแบบว่าอยากสูบบุหรี่ก็คือด้านนอกได้เลย
โอ้โห
หรือว่าบางท่านที่แบบว่าเราbenefit
โอ้โห
ของการเข้าพัก The Legacy อะค่ะ คือละ300,000เนี้ยเราจะมีในส่วนของ afternoon tea ให้ด้วย
ของโปรดแม่
ใช่ ซึ่งท่านที่เข้าพักสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะรับ
ก็คือห้องน้ำเขา
ประทานตรงไหน
ชาอะไร
ใหญ่เหมือนกันสองฝั่งเลยกู
ใช่ค่ะ
อ๋อห้องน้ำเหมือนกันเลย
แล้วก็ เหมือนกันเรียงเหมือนกันแล้วก็ไปใช้ส่วนกลางอันนี้ใครอยู่อ่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ
นาฟี่กับเลน่า
เขาบอกแล้วเหรอ
ไม่รู้
นี่ยังไม่เห็นนัฟฟี่เลยเนี่ย
มี prop อยู่ด้านนู้น
ชั้นนี้มีห้องนอนคือตรงนั้นอันเดียวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ชั้น 3
แล้วก็อันนี้คือสปา
สปา
เชิญเลยค่ะ
นี่ห้องนอนหนึ่งอ๋อนี่สปา
ใช่
ออนเซ็นเหรอไม่ใช่สปา
ลงนี่
เข้าสปา
ลงไปดูแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห อยู่ในธรรมชาติเลยเนาะ
ใช่ จะมีสามเตียง
โอ้โห
มีบริการหมอ
เธอเก่งนะทริปแรกที่เธอเป็นคนจัดแจงหลัง
อ้าวแม่ ยิ่งใหญ่ไหม
อันนี้คือเป็นทริปอะไรนี่เป็นทริปอะไร
ฮันนีมูน
ที่พัทยา
ใช่
บ้านเกิดฉัน
บ้านเกิดของเรา
อันนี้เป็นชั้น3คองโกค่ะโต๊ะพูล
คองโก โต๊ะพูล
แล้วก็จะมีลานบาร์บีคิวด้านนอกค่ะ
มีลานบาร์บีคิวด้านนอก
ใช่ ค่ะ
ลานบาร์บีคิวอะเอาไงดีเย็นนี้ บาร์บีคิวเลยไหมล่ะ
เราจัดให้เป็นวันพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าจะเป็นชั้น 5
อันนี้ก็เป็นห้องนอน
ใช่ก่อนถึงห้องนอนเราก็มี ห้องรับแขกก่อน
ห้อง
ห้องรับแขก
เตียงกลม
เตียงบัส
เตียงกลม
master bedroom เหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น master bedroom ใหญ่สุดจะเป็น grand เป็น grand master
ครับ ห้องเรา grand มีเซอร์ไพรส์อีกนะที่ห้องนะ
แต่เอาเธอพูดทำไมอ่ะ ฉันไม่เซอร์ไพรส์ละ
<laughs> แม่มีสวนส่วนตัวในห้องน้ำ
ตอนเช้าจิบกาแฟอยู่ในจากุชิเบาๆค่ะ
ตรงนี้ มีสวนในห้องน้ำ
ไม่นี่ไง
อันนี้คือชั้นของเราทั้งชั้นแม่ ห้องนอนของเรา
อันนี้อะไรอ่ะ
ของฮันนีมูนไงคะ
อันนี้ให้เหรอ
อันนี้ให้แม่จ๋าค่ะ
อันนี้ให้แม่จ๋าเหรอ
ใช่ค่ะ น่ารักไหมล่ะ
เธอต้องเขียนการ์ดนะ
ตัวนี้
โอ้ยน่ารัก อันนี้ห้องเราเหรอ
อันนี้คือห้องเราค่ะ
โอ้ยดี
Grand Master Bedroom มีทะเลทรายให้เราด้วยนะแม่
ทะเลทราย
เรามีทะเลทรายให้จริงๆแม่
เอาไว้อาบแดดเหรอ
อาบแดดเลยนอนอาบแดดเลย นี่ สนามกอล์ฟแม่ ก็ตีกันตรงนี้เลยเนี่ย
ตีกันเอง
ตี อะไรอ่ะ แม่ คืนนี้อ่ะยังไงดีอ่ะ แช่น้ำไหมล่ะ <laughs> แช่น้ำไหมล่ะเปิดอ่างรอแล้วผมขอกลีบกุหลาบลงในนี้นะครับ
เฮ้ย
เพราะกว่าอารีนาแกรนเด้ก็
โอ้โหตลกก็บ้าน่ะอุ้ยมีห้องคาราเฮ้ยห้องคาราโอเกะ
ภรรยาเขานี่แหละ
โทรไปไม่รับเลยยังตั้งใจจะหนีนะ สุดที่รักโทรมาตั้งใจ จะมาง้ออย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย ผิดไปแล้ว
พี่ butler ครับขอน้ำมะนาวน้ำผึ้งหน่อยครับคนนี้เสียงแหบฮะคนนี้เสียงแหบ อันนี้คือชั้น5คาราโอเกะเหมือนเดิม
ใช่ค่ะแล้วก็จัดเลี้ยง
ดินเนอร์
ดินโอ้ย เกินไป
สระว่ายน้ำ
คุณ
infinity pool
ว้า
มีบุ๋งบุ๋งด้วย
โอ้ยต้องไหว้แล้วแหละมันสวยมากเลยอ่ะโอ้ยมันสวยมากเลย
วันนี้ต้องเล่นน้ำแล้ว
เอาเราจะเอาตัวเองออกจากที่นี่ได้ยังไงในเมื่อมันครบขนาดเนี้ยแล้วก็
เป็นบาร์ส่วนตัว
มี บาร์เทนเดอร์ให้ค่ะ
มีบาร์เทนเดอร์ให้เลย เอาคนนี้ครับเอาบาร์เทนเดอร์คนนี้ ดาดฟ้าปาร์ตี้ได้ด้วยถ้าเราอยากจัด
ฝั่งตรงข้ามอะค่ะด้านข้างอะจะเป็นรีสอร์ทค่ะเป็นอีกส่วนหนึ่งของโรงแรมเดอะเจมเป็นพูลวิลล่า
ใช่ไหม
pool access ค่ะโซนใหม่ที่เราเพิ่งเปิดอะจะเป็นเมดิเตอร์เรเนียน
แล้วถ้าห้องที่ถูกที่สุดราคาเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5,000 ค่ะคือโทปาจากุชี่
5,000 ก็โอเคนะ
ใช่แต่ไซส์ของห้องเริ่มต้นของเราอะจะใหญ่ที่สุดในพัทยาแล้วอะค่ะคือ 93 square เมตร
ครับ
จบแล้ว Afternoon tea หน่อยค่ะ ที่นี่เขาก็แบบจัดเซตให้แบบฉ่ำมากเธอ มีทั้งชาร้อนน้ำมะพร้าวแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มจากไหนเพราะน่ากินหมดเลยจ้ะ
บอกให้หน่อยว่าอย่าไล่มา บอกว่า ได้
ใครจัดคอนเสิร์ตอ่ะ
หนู
เสียงไปถึงข้างล่างเลย อันนี้มันต้องต่อสายค่ะ โอ้โหนี่ของกินเหรอเนี่ย
ที่สุดมีพ่อครัวอยู่ในนั้น
ค่ะเดี๋ยวพา กินข้าวเสร็จยังคะ อาหารเช้าในโอ้ยแต่แล้วกินครอบครัวดูสิก็คือเป็นอาราคาร์ทค่ะก็จะมีพ่อครัวส่วนตัว มาทำให้ที่นี่เลยใครอยากกินอะไรก็
สั่งได้เลย
สั่งเลยมีบักกุเต๋มี ซาลาเปาขนมจีบซาลาเปา
ใช้กาด
มีไส้ตอดไข่อะไร
ไข่เจียว
ไข่ดาวไข่ดาว
ไข่เจียว
ไข่ดาวค่ะอาจารย์ เข้ามาสำรวจ
พูวินร่า
เช็คงาน
อ๋อคือเป็นธุรกิจของตัวเองที่แอบมาเปิดเอาไว้อะเหรอ
ใช่แอบจนไม่มีใครรู้เลย
แอบเกินไปไงเราก็ต้องเปิดบ้างบางที
ไม่รู้อ่ะ
จนตัวเองก็ไม่รู้
อ่ะ
อันนี้อะไรพ่อ
เครื่องว่ายน้ำครับไม่ต้องว่ายเอง
เฮ้ยเจ๋วที่นี่มีให้เหรอ
มีให้เช่านี่นะไม่ต้องว่ายเลยนะ
อ่ะ
ไป
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เมาเชฟนี่ไง
นี่ไม่ใช่เชฟธรรมดานะ
เชฟอะไรคะ
เชฟปะ
คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย
ผมมาเต้นได้ไหมครับ
วันนี้อะไรคะเชฟ
อันนี้ปลากระพงห่อใบตองครับปลาหมักสมุนไพรห่อใบตอง
แล้วก็อันนี้หมูหรือเนื้ออันหมู
อันนี้
อันนี้หมูจากไอ้นี่
อันนี้
นิวซีแลนด์หมายถึงว่าหมูจากนิวซีแลนด์ไม่มี
ซี่โครงแขกค่ะ
เชฟอย่าลืมนะ ปลาหมึกเชฟต้อง อุณหภูมิ 127 องศา
ไม่ต้องพูด
มื้อสุดท้ายของที่นี่
ของทริปนี้ เดี๋ยวมาอีกไม่ต้องห่วงไม่ใช่สุดท้ายแน่นอน
มาไหมเด็กๆมีใครมา
แต่อาจจะสุดท้ายของมัน
ยังอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
จ้ะ
คนนี้แล้วไม่เปลี่ยนแล้วครับผม เด็กๆมาอีกไหม
ชอบมากดูสิ ฉันว่าแล้วอีนาฟอยู่ไหน
มาสิงอยู่ห้องนี้เหรอ
ห้องอาบน้ำของฉัน
ของฉันจ้ะ
ฉันจะแก้ผ้าที่นี่
หนูกลับไปชั้น2ค่ะ